ดูกันที่เรื่องของเศรษฐกิจไทยกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเช้าวันนี้ครับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะครับ รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็เดินทางไปร่วมงานสัมมนานะครับที่ชื่อว่าความเสี่ยงโลก แนวโน้มเศรษฐกิจไทยก็จัดขึ้นโดย ฟิทช์ เรตติ้ง นะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็พูดถึงเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมีแผนออกมาก่อนหน้านี้นะครับ บอกว่าวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจะเน้นมาตรการสร้างงานให้กับประชาชนจะเป็นโครงการระยะสั้นที่ดำเนินการภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าจากนี้ไปครับ จะช่วยหนุนเศรษฐกิจไทยให้สามารถฟื้นตัวได้ตั้งแต่ปีนี้ และทำให้ปีหน้าครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติและเติบโตได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับงบประมาณที่จะนำมาใช้สำหรับแผนดังกล่าว ก็จะเป็นงบประมาณที่เหลือจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท มีงบประมาณที่เหลือจากโครงการไทยเข้มแข็งครับ รวมไปถึงงบกลางประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท จะนำมาใช้ลงทุนนะครับในด้านของสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมถนน การสร้างโรงพยาบาล การซ่อมแซมโรงเรียนต่างๆนอกจากนี้ก็จะมีเงินลงทุนจากโครงการส่งเสริมการลงทุน ของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ครับ มูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาทที่จะเร่งอนุมัติออกมาด้วย แล้วก็จะเร่งประมูลโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า แปด สายนะครับในปีหน้า จากแผนทั้งหมด สิบ สายครับ รูปแบบก็จะเป็นการดึงเอกชนเข้ามาร่วมทุนแบบ พี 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 จะสร้างผลตอบแทนมากกว่าที่รัฐบาลจะไปลงทุนเอง โดยสิ่งเหล่านี้ครับจะ รวมอยู่ในแผนส่วนหนึ่งนะครับของคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะมีการแถลงหลังจากการประชุมวันนี้เสร็จสิ้นนะครับ
มาตรการสร้างงาน มาตรการสร้างงานให้คน ทั้งประเทศนะ มีงานทำเพราะว่าอย่างเวลาคุณสร้างซ่อมสร้างโรงเรียน ทั่วประเทศ แปดพัน แห่งอย่างเงี้ยนะ หรือหรือสร้างอาคารในโรงพยาบาลเป็นเป็นหลายร้อยแห่งเป็นพันแห่งเนี่ยนะ แล้วซ่อมถนนอะไรเนี่ย มันสร้างงานพร้อมกันทั้งประเทศนะ เห็นไหมเพราะมันเป็นงานเล็กๆไงแต่งานเล็กๆเนี่ยเวลากระจายทั้งประเทศเนี่ยมันได้ผลไง มันสามารถเซ็นสัญญาได้ในเดือนสองเดือนก็เสร็จแล้ว แล้วก็ทำเลยเสร็จเงินจ่ายนะฮะนี่คือมาตรการสร้างงานพอการสร้างงานให้กระจายทั่วประเทศเนี่ย มันเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดตรงที่ว่า มันมีของมันไม่ได้ทำทำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันมีของเหลือจริงๆนี่ยกตัวอย่างอันนี้นะ อันมาตรการลงทุนอื่นก็มันก็เป็นทั้งการลงทุนของของกระทรวงต่างๆที่ต้องการอยู่แล้วด้วยแล้วก็สร้างงานด้วยเหมือนกัน งั้นมุ่งไปที่สร้างงานหมดนะฮะ นะเดี๋ยวไปฟังท่านนายกจะมีรายละเอียดตอนหลังหลังครม.แล้วนะครับ
วันนี้ Fitch Rating ก็หั่น จี ดี พี ไทยลงมาเหมือนกันนะฮะจากเดิมเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือเติบโตปีนี้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าแผนนี้จะช่วยได้ไหมสำหรับสิ้นปีที่เหลือจากนี้ไปนะครับ